แตกไปสามรอบแตกไปสามรอบเอง
กี่บาท
ยังถ้าเอาคิดจริงๆมัน40เมตรก็ตีเมตรละ 2M ก็ 80M เองตำรา 10M ก็ 110M ประมาณเนี้ยของเร่งอีกของเร่งพวก ไอ pink diamond กับคิตตันก็ประมาณ ผมตีให้ประมาณ 10M ก็พอละพวกเนี้ย ก็120เองทำแค่120เอง
แล้วขายได้ประมาณกี่บาท
ขายนะก็ผมว่าจะถ้าผมปล่อยผมก็ปล่อยนู่นเลยอะ200กว่า ผมปล่อยก็ปล่อย200กว่า เพราะว่าหน้ากากมันก็แพงของมันอยู่แล้วในตัวไง ผมไว้10ติดเลือดเนี่ยมันก็แพงของมันอยู่แล้ว
อ๋อ
มันออฟ6ไอ้5ช่องอ่ะมันก็แพงอยู่แล้ว
สวัสดีคุณมิว
ดีเพชร
มาแบงค์ ไปประกาศดิประกาศดิ
โอเค
บอกเจ้าแม่งต่ำทุกตาเลยเย็ดคก <laughs> เจ้าแม่งจะแย่เอาอ่ะ โอ้ เดี๋ยวดูวันนี้นะทุน200นะ เดี๋ยวดู ไอ้นั้นมันต้องใช้เลยป่ะไอ้หน้ากากนั้นนะแบงค์ดีป่ะ หรือว่าเขาใส่อันอื่น
ดีมัน ดีดีดีพี่
ดีสุดแล้วเหรอ
นั่นก็ดี ก็ดีอ่ะดี มันบวกโจมตีด้วยไง
แล้วเขาฮิตใส่อะไรกันอ่ะ
ก็เนี่ยแหละใส่หน้ากากแล้วพวกขาว
ตัวยูแม่งเท่ว่ะใส่แว่นด้วย
ตอนนี้ผมก็มี2ชิ้นแล้วรองเท้ากับหน้ากากเดี๋ยวว่าจะทำเกงไก่
บวกอะไรนะนั่นบวก7เหรอ
บวก7บวก7
ไม่เอาบวก8อ่ะ
ใจเย็นดิบวก8มันของหายพี่
เอาเหรอโหอันตรายดิใช่ป่ะ
เอจีน่าจะของหายนะ
โอ้ยของหาย
เมื่อวานมีคนขึ้นนี้ด้วยบวก9 XG ไอหาบวก9 XG หาป่อง โคตรโหดเลย
ได้ป่ะ
ใจแม่ง ติดบวกติด
โอเค
โอ้
บวก 9 XG หางป่อง
โคตรแน่นอนนะ
เมื่อเช้ามีคนมาขายร้อนอะไรวะ หางป่อง XG หรืออะไรเนี่ย แต่พี่ไม่รู้ราคาไงมันบอกว่ามันจะย้าย
พยาเนี่ยโหกดให้มันเลยทีนี้
เออเขาบอกเอาถูกเขารีบแต่ว่าเขาไปแล้วเพราะว่าเขาบอกรอไม่ไหว พี่บอกให้รอบอกว่าเดี๋ยวต้องไปแล้ว
ช่างมันไม่เป็นไร เมื่อวานผมดึงมีดมามีดบวก7มาประมาณเท่าไหร่วะ 16M ผมตั้งขายไป36M กำไร 20M ออกด้วย มีด165บวก7ไม่มีธาตุไง คือเขาไปเลือกใส่ธาตุเองได้ไง ผมว่ามันขายถูกนี่ใช่มันทำไมมันขายถูก ก็เลยดึงมา 16M
จัดซะฮะ
ลองไปตั้งดู36โอ้ออกเลยแบบเดียว
จัดซะสวัสดีทุกท่านนะสวัสดีทุกท่านนะ
หมดตูดเลยทีนี้ เหลืออยู่ 80M
ปั้นใหม่ดิ
หน้ากากก็ขายไม่ออก
ก็เอาไปตั้งขายดีนะกากอะ กดไป
ตั้งแล้วตั้ง ช่างมันไม่ออกก็ช่างแม่ง
ไม่ต้องรีบ
เดี๋ยวผมไปแลกหางจอกเดี๋ยวแป๊บนึง ลองดูในที่มันขายพวกเกียร์หางจอกเนี่ย
เท่าไหร่
ไม่มาเดี๋ยวลองไปแลกกันหน้ากากอยู่
อ๋อ อยากเล่นไฮโลด้วยจังแต่ต้องเก็บเวลให้180 <laughs> ผมเนี่ยไม่ได้เวลเลยอ่ะผมไฮโลกระจุยเลยอ่ะ ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยฮะ พอเวลามันเสียแล้วมันแบบเนาะหัวมันร้อนนะครับหัวมันร้อนมันไม่ไหว
หัวมันไหม้หัวมันไหม้
มันไม่ไหวมันต้องเอาคืน แต่สุดท้ายเจ็บ เจ็บ
เมื่อวานดื้อดึงนะหมดยิ่งกว่านี้อีกสรุปพวกมันโดนผมไปเดี๋ยวโดนผม 40M
โดนไว้ไร
โดนอะไรพี่
ไฮโลอ่ะ
ไฮโลผมไม่โดนพี่เต้โดนไป 100M เมื่อคืนอ่ะ
ร้อยนิดนิด คือแม่งต่ำทุกตาไอ้เหี้ยทอยยังไงแม่งก็ต่ำอ่ะ ดูดิ เอ็ดเก้พักนี้แม่ง ใครจะยำเจ้ามาเลยนะฮะต่ำมารัวๆนะฮะ เอ็ดเค เมื่อคืนแม่งไม่มันเลยอ่ะ เป็นคืนแรกที่ stream แล้วแบบเงียบเงียบมาก แล้วแต่ละคนแม่ง ก็ทำแทงแต่ต่ำนะ2 3แม่งไม่6หรอกวะ เออ เฮ้ยไอประกาศนี้มันต้องซื้อที่ไหนอะแบงค์ เดี๋ยวต้องไปซื้อใช้บ้างแล้ววะ
ฮะ
ประกาศเนี่ย
โทรโข่งไง
เอาละโคงไง10 บาท10 อันแล้วก็มีอีกอันหนึ่ง5 บาท5 บาท10 อัน5 บาท10 อันนี่คือประกาศได้แค่ channel ที่พี่อยู่แต่10 บาท10 อันนี่คืออันละบาทอะ ประกาศได้แบบว่า3 เซฟเลยได้ยินพี่หมด
ไปซื้อให้หน่อยดิซื้อให้หน่อยดิอ๋อต้องซื้อในไอ้นี่ใช่ปะ
ในแท่มอพี่ ผมไม่มีร้านแล้วพี่ร้านผมหมดแล้ว มันนั้นผมตั้งขายพี่ไปแล้ว เมื่อวานก็ไม่ได้ตั้งเพิ่งจะหมดไปเมื่อวานเองในร้านค้า
แล้วแม่งจะไม่สบายด้วยอ๋อมันไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแบบไอ้นี่เหรอ ไม่ได้เป็นไอ้แบบว่าถาวรเหรอ
ไม่ถาวรก็ใช้ที่เดียวหมดไงพี่ ก็ใช้ได้10อ่ะก็ใช้ได้ครั้งหนึ่งต่อหนึ่งประกาศไง
ไม่ร้านอะ
ไม่มา7 วันพี่
อ๋อ
โอ้โหจะ5ก็ไม่ได้
โดนทุกตาต่ำโดนทุกตา
เดี๋ยวผมว่าจะประกาศในนี่อยู่ เดี๋ยวเราครบตัวเลยก็ได้ทีเดียวแล้วค่อยประกาศนั่น เดี๋ยวทำตัวใหม่ก่อนนะเดี๋ยวผมจะนี่แหละจะเวลตัว warrior ละล่าบอส ไม่ได้แม่ง ไม่ล่าไม่ได้ไม่มี ruby เลยที่จะซื้อ เม็ดละ 2M แม่งหนัก
ร้านที่ไหนไอ้ที่นั่นน่ะเหรอ
ทำ เมื่อคืนก็ล่าแม่งง่วงผมนอนชั่วโมงเดียวไงเมื่อวานอ่ะใช่เวลาผม
อืม
ตี 3แล้วแม่งโอ้โหง่วงชิบหายจะหลับไม่ได้เลย คือผมนั่งหลับมาทั้งวันอ่ะ
อืม พี่เนี่ยแม่งหลับไม่ลงเลยเมื่อคืนน่ะเย็ดเข้ตี 5
แหมแล้วคือแบบ
เลิกตั้งแต่ตี 4
พอบอก stream ปุ๊บแล้วออกปุ๊บออกเลยเว้ยปกติจะคุยก่อนนี่ออกไปข้างนอกเลย
เออไม่เอาเลยอ่ะเมื่อคืนแม่งแบบมานอนแบบโอ้โหเย็ดเข้เอ้ย ไม่เลิกไง
ไม่เลย
ด้วยความที่ไม่เลิกไง ดื้อไงโดนไปดิ
ดื้อวิ แม่ง XG ว่ะ150 บวก 7
อะไรวะ
โอ้ ไอหมัดไททัน ตีขึ้นบวก 7ไม่ผมจะเอาไปเล่นไอ้นี่ไง Warrior ไง ก็จะใช้อยู่
อ๋อ
มี
150M
อีกอันว่าหมัดไททันเนี่ย
มีอยู่ในคลัง
มาเลยฮะใครจะยามจ้ามาหน่อยนะ
พี่จะไปเล่นคัพแมนเนี่ย
ต่ำรัวๆ
ปั้นอีกแล้วเหรอพี่ปั้นอีกแล้วเหรอ
สวัสดีฮะสวัสดีทุกท่าน
คัพแมนมันเล่นประหยัดกว่าไงไว้หาของ
แม่งกว่าจะเดินกว่าจะตีถึง
โอ้ใส่รองเท้าวิ่งเดียวมีกระทาวิ่งแล้ว
วันนี้เดี๋ยวพี่เอยังไม่มาเลย สงสัยไม่ได้ทำอีกแล้ว quest เดี๋ยวจะยกเลิกแล้วไม่เอาละ ไม่ <laughs> ต้องทำกันแล้วนะ
คือมันทำหลายอย่างเกินอ่ะห้องอ่ะ
เออเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อไม่มีเวลาด้วย
มันทำหลายอย่างครับ มันวันหนึ่งยังไงก็ไม่เสร็จครับเพราะว่าถ้าไปยิ่งไปหลายคนยิ่งต้องทำนานเลยครับ จริง
นะต้องแยกกันไปใครอยากจะไปทำต้องไปทำกับพี่เอละจะต้องให้พี่เอจัดการต้องให้พี่เอไปทำให้พี่เอพาไป
คือมันต้องทำหลายอย่าง ใช่
โดนอย่างเดียวเลยอ่ะพักเนี้ยแม่งแบบ แล้วแบบแม่งก็ยำชิบหายเลยนะเมื่อคืนเนี้ย คือ10ตาต่ำ10ตาคิดดูดิแล้วมันแทงคนละ10อ่ะคิดดู ไอคนที่แทงสูงอะแม่งแทง
ไว้รวม
100K 500K อย่างเงี้ย ไอต่ำเนี่ยแทง10ต่ำ10 10M ต่ำ 10M แค่10ตาติดอ่ะ ไม่ออกอย่างอื่นเลยแล้วออกมาสวยๆงั้นเลยนะลูกแรกอ่ะ6 6ลูก2แม่ง1 1ไอ้สัตว์กูไม่อยากจะฆ่าตัวตาย คือปกติไม่เคยทอยแล้วแบบใจสั่นเลยอ่ะไม่เคยทอยแล้วแบบ คือมั่นใจว่าแม่แข็งอ่ะ <laughs> เมื่อคืนแม่งไม่เอาเลยอ่ะเมื่อคืนอ่ะโอ้โหแบบ
มั่นใจ มั่นใจมั่นใจไหมล่ะ
เละเลยคืนความสุขให้ประชาชนถูกต้องเลยฮะ เมื่อคืนนี้ใครอยู่อ่ะรวย ใครอยู่แล้วแทงต่ำมารวยเลยแต่ไม่มีใครอยู่เลยมีอยู่ประมาณ 3-4 คน
คนใน channel เลยแหละน่าจะดูใน channel แล้วนี่แหละ
โห เละอะ ไม่อยากให้ผมเลิกกันเลยเมื่อคืนเนี้ย
อืม
<laughs> ก่อนหน้านี้นี่หนีหายกันหมดนะ โอ้โหเมื่อคืนนี้
หัวข้ามมันหนีกันหมดแหละหัวข้าม
โอ้โห แต่พอตกดึกอะโอ้โหเละ ไม่ไหวจริงๆเมื่อคืน ไม่คุยเลยฮะปิดปุ๊บปิด stream จบปุ๊บผมไปเลยครับ
ไม่คุยจริงครับผมการันตีเลยว่าไม่คุยแล้ว
<laughs> ไม่ไหวขอโทษทีขอโทษที ขอบคุณ subscribe ด้วยนะฮะ โอ้โห มาใครว่างอยู่ใครจะหาตังมาเลยฮะยังแจกอยู่นะยังแจกอยู่นะ มันก็ยังต่ำอยู่นะวันเนี้ย
ร้อนร้อน
มีสูงคุณก๊อตไคเลอร์โดนสูงไป <laughs> สูงทุกตาเหมือนกันคุณก๊อตไคเลอร์โดนสูงไปทุกตาเหมือนกัน คุณก๊อตไคเลอร์น่าจะโดนประมาณ 70-80M เมื่อกี้คิดดูดิแม่งแทงไอ้นั่นแม่งมาแทงตาเดียวแทง11 12M ยัดแค่โดนอีก โอ้โห ชีวิต
ยิงโดนแค่12อะถ้าโดนอีก60แต่หัวพังก็อีกอะ
เท้
<laughs>
ากับสน็อกไม่ส่องราคาประมาณเท่าไหร่ครับเท้าอะไรเอ่ย แบงค์รู้ราคาปะ
พี่เต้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 มานี่มานี่
ว่า
นี่เอาไป
อะไรวะ
ไม่มันจะมาเดวผมไง
มันคูณยังอ่ะพี่ วันนี้มันคูณเหรอ คูณปะ
ไม่คูณนะ
ไม่ได้คูณแต่มันมีกิจกรรม
คูณ 3 โมง
คูณเหรอ
3 โมงเหรอ
คูณ
เฮ้ย
คูณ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 
ไปเวลแล้ว
คูณ3 โมงฮะ
รวมไม่คูณ
คูณ 50%
อ๋อว่าแล้วทำไมแม่งไม่มีคน
มันเดียวพี่ปะ
เทรดเร็วมาแล้ว5 1 ดูเด้
10M ตามไปดิ
ดูเด้ 7K ลูกแรกโคตรสวยอ่ะผมบอกเลย ลูกแรกสวยตลอด เท้ากบ
มันได้ไหมเมื่อ
เท้ากบอ๋อเท้ากบ
กี้มันได้ไหม 10M
ใช่ใช่ใช่ เท้ากบกับสน็อกประมาณเท่าไหร่แบงค์เท้า 5M สน็อก 45
สน็อกไม่สน็อกผมไม่รู้ราคาเลยอะสน็อกไม่รู้ราคาเลย
สน็อก45คูณแล้วนะฮะคูณแล้วเฮ้ยไปเก็บเลเวลดีกว่าปะ
ไปเลยเดี๋ยวผมมาตัววอลไปเดี๋ยวผมมาตัวไกลๆไปแล้วพี่ได้ดูดเยอะๆ
เออ
เมื่อกี้ได้ไหม 10M
โดนดิ
อะไรโอ้โห
มันแทง
1-2โอ้โห ทอยอะไร
โอเค ดูเดี๋ยแม่งต่ำกระจุยอ่ะ
คนในกิวเราไม่เป็นไรอะนี่นะเนี่ยแหละ 10M เชื่อเด็
ต่ำกระจุย5 5จัดไป อ้าว5สูงอย่างนี้เสร็จเด้ โอ้โหเขาก็มันมาต่ำมาต่ำก็บอกแล้ว
มันมาตาม
แทงสูงอย่างนี้โดนดิ ใครจะยำต้องต่ำนะฮะบอกเลยฮะ เอาดิ5ต่ำจัดไปดิ11ไปดิ11ไป ไม่2หรอกไอ้ที่หมายโอ้โห
สอง เนี่ยนะ บอกเลยว่าสอง ไอ้เหี้ยโคตรสวยเลยสวยจะเป่ง
ดูเด้ดูเด้เวล120ไปเวลไหนดีครับอาชีพอะไรเอ่ยจริงๆแล้วปูครับปูน้ำปูน้ำปูไฟ แจ่ม
ถ้าจะเอาเงินก็หมีครับ
เอาเงินก็หมีเฮ้ยแต่ปูก็พี่ก็ว่าของก็ดีนะ
แต่มันไม่ถี่เท่าหมีไง ยังไงก็สู้หมีไม่ได้หมีแม่งถี่เกิน ถี่ยับอะ
อ๋อว่าแล้วทำไมคนน้อยๆมันมีคูณนี่หว่าเดี๋ยวไปเก็บเลเวลดีกว่า ไม่มีคนเดี๋ยวไปเก็บเลเวลดีกว่า
แล้วให้ผมยืนรับเอง ยังไงดีวะไปหรือไปเวลดีวะ
เต็ง 4 มันคูณนะเว้ย1 3
อย่าบอกนะสี่โอ้โหนึกว่าสี่แล้วสี่อะไรก็ค้าที่ตะกี้แตนนะ
6 โอ้ มาเวลเหอะพี่คูณเนี่ยใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะไปเวลแล้วเดี๋ยวจะไปเวลละ สวัสดีทุกท่านนะฮะโอ้โห ทะลักทะลัก แต่ถ้าใครอยากดูไฮโลบอกนะจะ
ว่า
อยากดูไฮโลก็บอก เดี๋ยวยับไปกว่านี้ <laughs> พอแล้วลันพอแล้ว
เฮ้ยรันอยู่อ่ะ
5 10 พอแล้วแค่นี้ก็แย่แล้ว เนี่ยแล้วเขาต่ำกันกระจุยอ่ะไม่ต้องห่วงเขาต่ำกันกระจุย
เออเนี่ยตีไง
เออมา
เออจบมา
แต่แม่งเป็นอย่างเงี้ยได้ไม่กี่ตาหรอกกูเชื่อเลยแท้ ไอสัตว์6 1โอ้โหดูดิดูดิดูดิไม่จะมาอย่างเงี้ย6 3 1กันแน่ ปวดใจ เฮ้ยลานเลเวลอะไรแล้วไปไปไปดูด้วยไปดูด้วยไปไปไป
สร้อย พี่ยูพวกแหวนพวกแหวนพวกสร้อยนี่มัน เอาจากไหนวะ หรอ
ฮะ
พวกแหวนพวกสร้อยมันมาจากไหนวะพี่ยู
ไปไปไปเลเวลไป แบงค์ไป เลเวลเดี๋ยวไป
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับเฮ้ยไอ้รันมึงชุดไอ้นี่มึงไอ้นี่ยังอยู่วะ138อ่ะหรือว่าให้เพื่อนไปแล้ว
ก็ ลำเรือ80มันเนี่ยเช้าอ่ะ84เนี่ยตีได้แล้ว
จริงเหรอเออไปดิไปดิ
ไม่คุยกูอีก
1 3
แต่ดึงทีละคน
6 5 6
ชุด150กูมี อยู่อ่ะเดี๋ยวเอาให้
เออ ได้
มีเหลืออยู่ แต่มีไม่ครบเซตนะ
เหลืออะไรอ่ะ
67
เหลืออะไร
หมี
อะไร
ไม่มันเหลือขาดอะไรขาดชิ้นไหน
ทีละคน
ขาดชิ้นไหนเนี่ยคุยกับมึงคนเดียวเลยพี่เต้เขาเล่นไฮโล
เอ้าไอ้เหี้ยกูคุยกับคนใน stream กูคุยกับพวกมึงลืมปิดเสียง stream
4 5
หลอนเลย
หมีในภูเขาป้าใช่ครับใช่ ใส่ธาตุไปฮะใส่ธาตุอะไรไปก็ได้
ใช่ครับหมีแดงภูเขา
มันต้องใช้ธาตุตีนะ
อ้าวตกลงยังไงมึงเหลือชิ้นไหน
อะไรเหลือเดี๋ยวดูให้แล้วมัน เหลือเสื้อมั้งเสื้อกับ เกงมั้งบวก5บวก7เดี๋ยวกูไม่แน่ใจว่ะ
เดี๋ยวไปดูให้ทีฝากดูที จะไปเวลคาแล้วแม่งของมันหล่นน้อยเกินแล้วว่าจะเอาเวลน้อยๆไปละ
ต้อง150อะกำลังดี
นั่นแหละ
เพื่อนกูอะ120อะตก6กล่องเลยตอน120แต่ของไม่
ไม่ถ้า 120มันต้องมีพระไงของก็ต้องถึง
ของแน่น
โดน โอเค ยำใหญ่
ลำไยใส่ไข่2 ใบ
เมื่อวานเจ้าโดนทุกที่พี่ทุกทั่วหน้าเลยผมเห็นอ่ะผมยืนอยู่แล้ว
โห
กูไม่โดนโว้ย วันที่คนอื่นเขาโดนอะกูไม่โดนโว้ยแต่วันที่คนอื่นไม่โดนอะกูโดนโว้ย
ก่อนหน้าพี่อ่ะไอคนที่ใส่ชุดเหมือนพี่อ่ะแล้วโดนไป200
เละ
กว่า
โอ้โห ว่าแล้วมันใส่พี่โคตรแม่งใส่ต่ำอย่างเดียวอ่ะ
จับตาต่ำ แต่เจ้าคนอื่นก็ต่ำเหมือนกันเจ้าคนอื่นก็ตาต่ำเหมือนกัน วันเมื่อวานแม่งออกมาต่ำ
แม่งพี่ต่ำ10 ตาโหไปเลย ถึงก็ต้องไปเลย
นี่พี่เต้ดูนะพี่เต้ดูผมปั่นเท่าไหร่เดี๋ยวดูผมปั่นนะ
ผมไปดูใน stream อยู่อย่างฮา
ผมนี่ไม่ออกแต่สูงผมบอกเลย เนี่ย64แล้ว2 เมตรก็64แล้วอะ
แม่งชีวิต เดี๋ยวต้องไปละเอ้ยเดี๋ยวจะไปละไป อ้าวสูงขอแดกอันนี้ก่อน ก็เขาบอกว่าต่ำต่ำต่ำ
เขาบอกว่าต่ำยังกระแทงสูงอีก
ได้ยังไม่จบยังไม่จบอ่ะได้
เดี๋ยวปั้นคายตัวนึงดีกว่า ทำแม่งไปสองตัวเลย
อ้าวสูงอีกแล้วอ่ะโดนดิสูงโดนอีกแล้วสูงโดนอีกแล้ว
<laughs> เฮ้ยแฟนว่ะ
เอา
สูงว่ะ ผมแทนเองผมแทนเอง
มี เสื้อบวก5เหลืออยู่อันเดียว
อ้าวกำโอเคไม่เป็นไรเก็บไว้
ไปกันหมดแล้ว
มันมีหางกล่องให้ใส่เล่นๆด้วยแต่ว่าเซ็ต100 110แบบนี้นะ
ไม่เดี๋ยวกูเล่นตัวนี่ว่าจะเล่นตอนแรกใจอยากเล่น Warrior แต่ถ้า Warrior ล่าบอสกับคาล่าบอสว่าไหนดีกว่า
ก็ยัง
Warrior ดีกว่าเนื้อของครบแม่งไม่เปลืองนะ
ไม่รู้ว่ะ ใช่ Warrior มันไม่เปลืองเลือดด้วยไงประเด็นอ่ะ
มันไม่หลุดด้วยนี่ใช่ไหม
เอา ใช่ใช่
โอเค แต่แม่งต้องมี buff ปะวะเหี้ยไม่รู้ไอ้เจ็บเท่าไหร่
มันแต่ว่ากูเห็นไอ้เหี้ยคนนั้นมันล่ามันก็ไม่มี buff นะไอ้เลโก้อะไรสักอย่างอะ
มันปั๊มไงมันปั๊ม
กูเห็นแม่งโซโล่คนเดียวเลย
ไม่เป็นไรถ้ามึงมีพระนี่หว่าเดี๋ยวกูให้มึงมากูก็ได้
ได้เนี่ยเหมือนกูอ่ะกูให้เพื่อนล่ากูก็คอยยิง buff ให้แม่งแล้วก็แบ่งของกัน
นะฐานนั้น
ไปเลเวลแล้วไปเลเวลแล้ว
เมื่อกูจะทำรูบี้อะกูหมดไป4 แถวเมื่อกี้ทำขึ้นมา XG แล้ว
เมื่อวานกูมี ruby อยู่20 อันกูจะตีขึ้นหางจอกตีบวก7หมดเลยครับ ก็เรียก
มันชอบแตกตอนกูของกูแตกตอน DG อ่ะ
มันชอบแตกตอนเรามีเยอะๆอ่ะตอนเรามีเยอะๆแม่งจะแบบแตกรัวๆเลยเหี้ย
ไม่แม่งแตกตอนขึ้นเลยเนี่ยขึ้นบวก7 DG อ่ะของกูอ่ะ
กู3 รอบจากเหี้ย
ของกูตอน DG XG อ่ะแต่ว่ามันตีให้กูตอน G บวก7รอบเดียวนะ
แต่ตอนกูขึ้นดีๆอ่ะ
นี่
กูบอกว่ากูมาสูงไม่สาด
เฮ้ย
คุณวิรัตนี่เขาบอกว่าไม่ต้องมีผมนี่แหละคนเดียวก็ได้
จำไว้
น่า บอก ต้องลง AGI หน่อยให้มันต้องลง AGI อยู่แล้วต้องลง AGI สัก100นึงไม่ต้องมีพาร์หรอก พอลงชุดมันก็ต้อง AGI 80อยู่แล้วอ่ะถ้าลงเพิ่มใส่20ชิว
แล้วเซิร์ฟแม่งเป็นส้นตีนอะไรนะมันไม่เคยบอกเลยนะว่าจะคูณหรือมันบอกแล้ว
มันชอบบอกใน
แบบ
Fan Page
ไม่มันคูณมันบอกตั้งแต่ตอนวันศุกร์แล้ววันเนี้ยรอบเนี้ย
บอกปุ๊บ อ๋อ
มันบอกเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่วันศุกร์แล้ว
แล้วใครจะไปทำอย่างอื่นเนี่ยเคมันก็เวลกันอย่างเดียว
ใช่ เพิ่งทำเนี่ยหน้ากากไปกูหมดไป4 แถวอะ รัน
อ่า
ปวดหัวเลยอะบอกเลยปวดหัวเลย เก็บชุดให้กูด้วยแล้วกันเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเวลถึงแล้วค่อยเอา
ยาวแต่ชุดร้อยมีอยู่ในคันคิวอะแมวเลยผมเป็นเลย ชุดสีฟ้า
มาเวลกันอย่ากดคูณตี้
บวกอะไรบวกอะไร บวกอะไร
บวก3นั่นแหละบวกเอาไว้ให้ใช้คนโยนไป
บวก3 กูมีแล้วบวก 3กูมีแล้ว3กูมีแล้ว
อ้าวกูเจอขาไฮโลทั้งนั้นเลยว่ะแม่งโดน กูในปาร์ตี้นี่แหละ
ค่าบัฟแทงไฮโลหนึ่งทีบอกไปเลยค่าบัฟแทงไฮโลหนึ่งทีไป <laughs>
จัดแจก เมื่อเช้ามีคนมาขอซื้อหมัดแมวเต่ากูเว้ย
ซื้อนะ
ซื้อหมัดแมว เหมือนแบบมันคิดว่ากูไม่รู้ราคามั้งมันบอกขอ 7M ไอ้นี้
ได้แล้วเหรอหมัดแมว
เออ กูได้นานแล้ว
ไม่แต่จริงมันก็มีคนขายให้นะกูเห็นอยู่แต่กูไม่อยากซื้อแล้วไง
เดี๋ยวรอ มันเอาไว้ใส่ที่อย่างเดียวไม่จำเป็นที่อะไร
ใช่ได้แล้ว
พระ144ดูดไหนดี พี่ขอรองเท้าหน่อยดีผมไม่มีเงินใช้ละ <laughs> โดนไปเป็นร้อยเหมือนกันฮะ สู้ๆนะสู้ๆนะ
สู้ต่อไปนะตาเคชิ
ตอนนี้ได้แต่บอกว่าสู้ๆนะ
มา144หาเด็กดูดแถวปูน้ำปูไฟนะ
โอ้โหเย็ดเค
โดนอ่ะพี่
ใช่ไม่ใช่ แม่งไม่มีใครซื้อราคาที่พี่อยากได้เลยว่ะ 270M อย่าว่าแม่งแพงนะ
เออ
แพงอยู่เขาไม่สวยด้วยนะแต่ว่า
ร้านขายไปเลยนะพี่ไม่ได้ซีเรียสนะแต่พี่คือถ้าใครจะซื้อพี่ต้องราคานั้นอะ
แพงอยู่
ได้ผม
เออ
บอกเขาไปแล้วไงแล้วผมทำให้เขาไม่ทันไงแต่ขายที่ 200
พี่อะไรวะพี่เอ
แล้วเหรอ
พี่เอ
เกมมาแล้วโว้ย
ผมทำเอ็กจีติดแล้วพี่
เอ็ดเดอร์เอ็กจีทีเลยสร้อยลงนะ
ไม่ใช่ไซโลพี่หน้ากากไว10เลือด2ดีเฟนส์10
เอออ๋ออ่า
อยู่ไม่ได้ละบางก่อ
จ่ายมา 2M ทดมาอีก
พี่
2M
พี่เอวันนี้ผมเอ้ยวันนี้เดี๋ยวพี่ต้องไปแล้วว่ะ
ได้พี่เดี๋ยวผมส่งจดหมายไปพี่
พี่ แม่งเพื่อนแม่งจะให้พาไปซื้อรถลืม เลยเนี่ยแม่งทักมาเมื่อกี้
<laughs>
อ้าว
ปั่นทันปั่นเพลินจัด โอเค
เดี๋ยวโหเลเวลก็ไม่ได้เลเวลไอ้เหี้ย
ไปกี่โมงอะ
เนี่ยมันทักมาแล้วเนี่ยให้พี่เข้าไปหาแล้วเนี่ยพี่ลืมเลย
มีรถ
เว้ยไม่รู้จะบอกมันว่าไงด้วยเนี่ย
บอกเดี๋ยวกูโดนไฮโลไปเมื่อวานยังไม่ได้นอนเลย
<laughs>
<laughs> พี่เต้เวลอยู่ไหนอะเวลอะไรอะ
มาดิ ตี้เต็มตี้ขาดหนึ่งมา
มาชื่ออะไร
อ่ะโซ่ไง พระเวลพระมา
เก็บไปด้วย เวลเจอแล้ว
ทำไมน้ำเสียงเหมือนเซ็งๆวะไอ้เต้
อ้าว
โอ้เซ็งแต่พี่เมื่อคืนแล้วพี่เอเมื่อเช้ามาแม่งก็เจ็บอีก แล้ว
<laughs> นะมันนัน
ผมแม่งก็ลืม นอนตีเมื่อคืนเลิกกันตี 4ใช่ป่ะ กว่าจะหลับลงแม่งเกือบ6 โมงอ่ะ
รักไม่ลง
นอนแบบไอ้เหี้ยคิดในใจว่าเฮ้ยยัดแม่เดี๋ยวกูจะขึ้นมาต่อดีวะ ยึกยักยึกยักเปิดคอมมานะ แม่งเอ้ยไม่เอาดีกว่าเว้ยเดี๋ยวแม่งเจ็บเข้าไปอีก
ไม่ยอมอ่ะคนไม่ยอมอ่ะ รอนะเก็บตี้ด้วยนะเก็บตี้ไปด้วยนะผมกำลังเข้ามันหลุด
<laughs>
ไม่มีลูกค้าเหรอเจ้า
เมื่อกี้ โหผมหมดไอ้นี่ไป4 แถวอ่ะพี่เอ
หมดอะไรแบบสี่แถว
รูบี้หมดไป4 แถว
เดโต
แบงค์รีบเข้ามาก่อนนะแบงค์จะได้
ครับผมกดเข้ามาอยู่พี่
พี่จะไม่ใช่อะไรพี่จะไปแล้ว
มันไปแตะไอ้บวก7ไอ้ตอน G อ่ะแม่งขึ้นให้ผมทีเดียวติดเลยนะเว้ยบวกตอน G อ่ะ แต่พอมาตอน DG XG แม่งอย่างละสองรอบมั้ง DG หน้าสอบมันแตก แต่มันขึ้นบวก6ได้นะแต่มันไปแตะตอนบวก7
มีใครเวลปูบ้าง น่าจะไม่มีนะฮะตอนนี้ เอ้ยยูไอยูอะยูเวลไหนวะรันเวลปูปะ
มันเวลอยู่ไอ้นี่ที่ซากุบัส
อ๋อ ไม่มีเลยฮะ พี่100 M ผม80โอ้ยพี่มันเกิน100อ่ะ แต่พี่ไม่ได้นับไง พี่นับแค่ทุ่นๆเฉยๆฮะ จริงๆแล้วมันเกินไปอีก นับแค่ทุ่นๆไม่ได้แบบว่า ชัวร์ว่าเท่าไหร่อะฮะ แต่ทุ่นๆเนี่ยน่าจะเป็นร้อยร้อยมันเกิน100อ่ะ G13 drop ตัวอะไรครับ ใน map อะไรปะ G10
พี่เอรู้ป่ะพี่ไอเนี่ยไอตัวแมงป่องมืดนะครับ มัน
ทำไม
มอนเรื่อง200อ่ะต้องถ้าจะไปดอกต้องเรื่อง200บวกอ่ะ งานลอยฟ้า
เอาอะไรหมายถึงเอาอะไร
ที่ 13
เฮ้ย
G3
3
23ดาวิสาดไม่ใช่เหรอดาวิสาดเข้าไปข้างในถ้ำมันเดดันเจียนนะ
อ๋อไม่ใช่นั่นเหรอพี่ไม่ใช่แมงป่องเหรอ
มันมีแต่นี้มันเพิ่มเข้ามาไงมันมีหลายตัวมีบอสก็มีไงอย่างที่12เดี๋ยวนี้ไป drop จากบอสก็ได้นอกจากด้วงแล้วอ่ะ
โอ้ย
บอสก็มี raid boss ก็มี
ไม่13พี่เขาถาม13
13นี่ดอกเปลี่ยนดาวิสาดนะไม่รู้ว่าใช้เปลี่ยนหรือยังเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอแป๊บนึง ขอข้อมูลแป๊บนึง
เห็น
โอ้ยขึ้นโคตรดีอ่ะวันนี้มารีบเลเวลเลยฮะ ใครจะเลเวล พี่เล่นเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟแกะครับเซิร์ฟแกะ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่แม่งตามมาละ เฮ้ยเดี๋ยวเจอกันมืดๆเลยฮะ มืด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 ๆเดี๋ยวทำเรื่องเสร็จ แล้วเดี๋ยวรีบมาครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แม่งผมหลุดอีกแล้วพี่เต้ไปเถอะไปเลยเดี๋ยวผมหาตี้อื่นเอง